ชาวเน็ตหลุดโฟกัสสีหน้าทิมพิธาหลังหมอชลน่านลุกเสนอจากกรณีล่าสุด 12 กรกฎาคม กกต.มีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถือหุ้นสื่อ ITV พร้อมขอให้สั่งยุติปฏิบัติหน้าที่สสจนกว่าศาลจะตัดสินหลังจากนั้นได้มีรายงานว่าศาลรัฐธรรมนูญแจ้งว่ารับเรื่องกกต.ฟันคุณสมบัติ ปมหุ้นสื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ชงเสนอคำร้องตุลาการต่อไปเนื่องจากกกต.ทั้ง 5 คนเห็นตรงกันว่า ITV ประกอบกิจการเป็นสื่อหากมีการถือหุ้นก็จะเข้าข่ายขัดต่อคุณสมบัติการเป็นสสจำเป็นต้องส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ต่อมาวันนี้ 13 กรกฎาคมมีรายงานว่าในเวลา 10 นาฬิกานายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ลุกขึ้นเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นผู้มีคุณสมบัติไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามตามมาตรา 160 ทั้งนี้มีผู้แสดงตนรับรองการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญกุลทั้งสิ้น 302 คนก่อนประธานสภาจะเปิดโอกาสให้ผู้ที่ต้องการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพิ่มเติมแต่ไม่มีผู้เสนอชื่อจึงมีชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพียงคนเดียวและเข้าวาระการอภิปรายของสมาชิกล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการติดแฮชแท็กโหวตนายกจนขึ้นเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์หลังนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้มีการลุกเสนอชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างหลุดโฟกัสสีหน้าทิมพิธาโดยระบุว่าหมอชลน่านขออนุญาตเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีและพิธานั่งยิ้มแบบจ่องมากฮือมันเป็นตาฮักมาก